หลังจากลงบำรุงเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมากลบรอยคล้ำพวกรอยดำๆรอยแดงต่างๆ จากนั้นก็ลงรองพื้นนะคะ ใช้เป็นของอะไรก็ได้นะคะ วันนี้จะใช้เป็นของL'Oreal นะคะ ก็จะลงปานกลางถึงหนานิดนึงนะคะที่จะได้แบบสร้างผิวใหม่ขึ้นมานะ คือลุคเนี้ยจะลงทุกอย่างค่อนข้างแบบว่าหนักมือนิดนึงนะ ตรงกรามนะคะ ให้เฉดด้านใต้กรามอย่างนี้นะคะ ทุกคน ให้เป็นแบบหน้าเป็นกรอบพอ เห็นปะจะเป็นมุมเหลี่ยมชัดขึ้นนะคะ พยายามทำให้แบบดูจมูกแบบเล็กที่สุดนะคะบลัชแก้มแบบครีมเป็นเนื้อครีมนะคะ เพราะว่าเวลาเหงื่อออกแล้วแบบผิวมันจะยิ่งจึ้งเฉดทำไมถึงขมับอย่างนี้ ใช้แป้งฝุ่นเนี่ยเซตบริเวณตรงใต้ตาก่อนนะคะทุกคนเบรกไว้อย่างนี้ แล้วก็ blend ออกนะคะพับเบอร์แข็งนะคะ วันนี้ใช้เป็นของเจ้านางนะคะ สีเบอร์ 04 ชอบสีเบอร์นี้มากเพราะรู้สึกว่าผิวมันแบบมันดูแทนธรรมชาติอะดูนะ ปัดให้ดูนะคะ อันนี้สีเบอร์ 4นะคะ มันดูแทนแบบธรรมชาติอะเราก็เริ่มเฉดหน้าค่ะ อันนี้เราจะเริ่มเฉดหน้าก่อนนะหาโทนที่เป็นสีน้ำตาลแบบออกเป็น feel แบบคาราเมลอย่างนี้นะคะ มาเฉดไล่ให้มันเข้ามาหาตรงกลางหน้าผากอย่างนี้นะคะ แล้วก็เฉดจากขมับลงมานะคะ มาถึงโหนกอย่างนี้แค่ช่วงนี้พอไม่ต้องเข้าถึงหน้าแก้ม จมูกเนี่ยพยายามเฉดให้เหมือนรอยที่เราไล่ไว้ในตอนแรกนะคะ ใช้สีเฉดสีเดิมนะคะ ที่เราเฉดแก้มเนี่ยมาทาบริเวณดวงตาคัดกระบอกตาอย่างนี้ค่อยๆ blend ไปนะคะ แล้วก็ลากเส้นให้เชื่อมลงมาที่ตาล่างอย่างนี้แค่ครึ่งตานะคะ ใช้แป้งสีสว่างนะคะ มาลงบริเวณใต้ตานะคะ ขั้นตอนนี้นี่เกลี่ยไปถึงขมับเลยนะคะ แล้วก็ไล่จมูกนิดนึงเช็ดหน้าที่สเปรย์น้ำแร่ค่ะ สเปรย์น้ำแร่นะคะ ใช้เป็นของSean Fender Beauty นะคะวันนี้ แล้วก็พักหน้าไว้ประมาณ2-3นาทีนะคะเข้าสู่ขั้นตอนการแต่งหน้ากันต่อ เราจะเบรกแป้งไว้อย่างนี้นะ แล้วก็ค่อยๆกระจายออกไปตรงบริเวณตาอย่างนี้ ลุคเนี่ยจะลงค่อนข้างแบบลงหนักนะคะ แต่ว่ามันจะออกมาแบบธรรมชาตินะคะ เขียนคิ้วขั้นตอนนี้สำคัญมากลากโครงขึ้นมาก่อนอย่างนี้ ใช้สีอ่อน อ่อนของเราอาจจะไม่เท่ากัน อ่อนของฉันอะประมาณนี้เพราะว่าคิ้วฉันค่อนข้างดำเข้มพวกแกอาจจะใช้สีที่แบบอ่อนกว่านี้ก็ได้นะคะ จากนั้นพยายามเขียนตรงหัวคิ้วให้ชิดเข้ามาใกล้กับแกนจมูกมากที่สุดใกล้กับแกนจมูกตรงเนี้ยเขียนอย่างเงี้ยก็เพราะว่าแบบเป็นการหลอกตาให้จมูกเราดูแบบยิ่งเล็กลงไปอีกดินสอเขียนคิ้วนะคะของ Brow It by น้องฉันนะคะมันเขียนแบบเขียนเส้นขนคิ้วหล่อขึ้นมา ปัดมาสคาร่าค่ะ จะบอกว่าคิ้วทรงเนี้ยเป็นคิ้วที่ชอบมาก เป็นคิ้วที่แบบต้องฝืนเขียนก่อนในตอนแรก พอเวลาเราเขียนมือใหม่เราจะแบบว่า เอ๊ะทำไมมันแปลกๆ ไม่ชินหน้าเลย แต่พอแบบมัน finish look แล้วมันแบบ มันจะสวยมาก คอนซีลเลอร์นะคะ ตัดกระบอกตาไปอย่างนี้ อันนี้จะเห็นว่าจะจิกคอนซีลเลอร์มาถึงเลยหัวตาเพื่อให้ตาแบบดูเรียวยาวมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้สีสว่างนะคะ ลงไปตามคอนซีลเลอร์ที่เราลงไว้ tap ๆไปอย่างนี้นะคะ แล้วค่อยๆ blend ไปข้างหลังอายไลเนอร์นะคะกรีดเป็นทรง Ariana Grande ไปเลย สีน้ำตาลเข้มมา blend อายไลเนอร์ให้ยกสูงขึ้นอีกนิดนึงนะคะขนตาที่ใช้จะเป็นขนตาที่จับเป็นช่ออย่างนี้นะติดเป็นเส้นตรงตามรอยอายไลเนอร์อย่างนี้มาสคาร่าจะปัดเป็นเฉียงๆออกไปอย่างนี้นะให้ตาดูเฉี่ยวขึ้นลิปสติกห้ามทาสีเดียวนะคะ วันนี้จะใช้ลิปสติกสีเข้มนะคะ มาตัดขอบปากก่อนเป็นลิปสติกของ Maybelline นะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะไม่มีในไทยมั้งไปได้มาจากที่เอาต่างประเทศนะคะทาเลยอย่างนี้ จากนั้นตามด้วยลิปสติกสีอ่อนนะคะนี่ใช้Maybelline เบอร์ 160 เป็นปากข้างใน และขาดไม่ได้เลยก็คือลิปกลอสเป็นกลอสของอะไรก็ได้ วันนี้ใช้เป็นกลอสของกิโกะทาบริเวณตรงกลางนะคะ ปัดแก้มนะคะจะใช้เป็นสี blush ของ Forte นะคะทุกคน จะใช้เป็นของแบรนด์พี่สาวจีนนะคะ เพราะว่าแก้มลุคเนี้ยจะเป็นสีชมพูค่อนข้างแบบอองตองอะเบอร์ 10นะคะ ลงบริเวณตามรอยที่เราเฉดอย่างนี้ก่อน อย่างนี้ใช้เบอร์ 09 นะคะ ตัวนี้ขออนุญาตใช้แปรงนะ เพราะว่าอยากได้เป็นเนื้อที่แบบเป็น feel แบบสีกระจาย ไม่อยากได้เป็นสีแบบชัดมากเท่าไหร่นะคะ จากนั้นใช้สีเบอร์ 06 นะคะ สีเนี้ยฉันชอบมาก มันเป็นสีที่แปลก เป็นสีแบบ ไม่คิดว่าจะมีคนผลิตอะเป็นชมพูออกเป็นชมพูนมนมชมพูแบบเหมือนสีขาวแล้วผสมสีนมไปนิดนึงอะอันนี้ทำให้แบบหน้าแก้มดูสว่างมาก ช่วงหน้าแก้มถึงใต้ตาเลย โปะลงไปเลย ใช้แป้งเหมือนเดิมนะคะทุกคน เห็นปะข้างนี้จะดูแบบหน้าสว่างหน้า bright ขึ้นมามากเลยอะชอบมาก ปัดสีชมพูตรงจมูกนี้เพิ่มความแบบเพิ่มความแบวได้ๆชอบลุคนี้มากเป็นความเป็น feel แบบว่าฝอแบบว่าหวานๆแต่ก็ยังมีความแบบเผ็ดก็ได้หวานก็ได้อะไรเงี้ย ถ้าใครชอบก็ลองไปแต่งตามกันดูนะคะ